พี่น้อง ใส่เหยื่อลอยไว้พี่น้องเอ้ย เออ ฮะ ใส่อยู่นี่ล้างหนึ่งนี่ นี่ โอ้ เป็นอย่างไรเนาะ โดนอยู่บ่ อ่า เบิ้งไปเบิ้งล้างนู่นก่อนกกใหม่ใหญ่อะ โอ้ สงสัยนี่ล้นคือกันนี่ ใส่ตึงเลย เอ้า เบิ้งตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง นี่นี่ อู้อู้ อู้ ล้นแล้วล้นแล้วพี่น้อง ปลาเครื่อง อู้ ล้นแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไรครับ ฮึ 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 เตรียมล้างตองก่อน เตรียมล้างตองก่อนพี่น้อง ถึงแล้ว ล้างตองก่อนครับ ล้นแล้วล้นแล้ว โอ้น้ำบก เฮ้ย โอ้ยตีนน้ำขุ่นจึงปึง ล้นแล้ว โอ้โอ้โอ้ ปลาอะไร หู ปลาอะไร ปลากดคัง พี่น้อง เฮ้ยอยู่อยู่ อยู่ เฮ้ยเฮ้ย ว้า นี่ สุดยอด ว้า นี่ นี่ หนึ่ง ตัวนั้นอีกนี่พี่น้องนี่ล้างนู่นอีกนาง ฮะ ใช้ตึงๆอยู่ ไป ลองเบิ้ง โมเมนต์รุดหรือบ่ เผาไปเผาไป เออ โอ้ รุดออกแล้วบ่ ฮะ งุ่มๆบ่ โอ้ย ขอให้อยู่เด้อ อย่าไปเด้อ อยู่เด้อ อยู่เด้อ สงสัยจะได้หมูดเอาพ่อตัวนี้ โอ้พันกามาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหสุดยอดอยู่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  เบิ่งเบิ่งอยู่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  อยู่ หัว หัวอยู่อยู่ หลังตกหลังตกอีกแล้ว สุดยอดสุดยอด อยู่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 